พอเหี้ยก็อย่ามา
อีนี่ดิ หังต่อเกือบ
โอ้เสียดาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมาพอกับบ่าวชาตรีคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ อยู่แถวห้วยแถวห้องแถวป่า มากับอาจารย์โย <laughs> น้องชายนี่แหละ
เก็บป่าเลยดิ เบิ้งเบิ้งนี่
ปึ๊บ หน่อไม้ใหญ่ปะ คือหน่อไม้แถวห้องเนี่ยทำสิกินแล้วนะ
นี่นี่
ปอโห ให้ตายเถอะ พ่อแม่เจ้าเอาซับซับ
เบิ้ง
เลยเหลือเกิน
อืม
เออโอเคโอเคทำนั้น ปาเลย
กดแน่นอน
ใหญ่เท่าแขนทำแทนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะจะเอาไปซ้อม เออเลาะยางตามหิมห้วย หิมห้วย ริมห้วย เห็นไหมเจ้า เอายัดตรงยัดใส่ตรงใส่ตรงเออ ตัวนี้ก็เก็บลงมาใส่ตรง
เออผ่าใช่
เดี๋ยวใส่ตรง
อืม เดี๋ยวไป
บัวว่าฟัง ได้ได้ตังจะโกอยู่บางใหญ่ๆอยู่ถึงบ่อย่าเนาะ
ใช่
บ่อย่า
นี่ครับ เบิ้งจะแมงจีนไปกินจ้ะ
แม่งยังแม่งยางซีน
แมงจีน
มันคือแม่งยางซีนนะพี่น้อง นี่ นี่ แม่งยางซีน น้ำหมายบ่โอ้โห โอ้มึงซับออนโคตรอันนี้
พอดีแล้ว ป้าเห็นมันอยู่ผมเบิ้งเลย
บ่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 คนละเขต
เบิ้งนี่เบิ้งนี่คือผม
น้ำหมายก็ตั้งจะโกเลย ในกล่องอาจสิบ่เห็นดอกทุกคนกล่องกาก เดี๋ยวเจ้านี่นี่ นอนนั่งดิน บ่ใหญ่บ่เคลียร์บังดู เอามาเลย
เออ
เอาไปแกงใส่ผักกระแยงหอมๆพี่น้อง สุดยอด
เออ
แซ่บ สดบ่ได้ง่ายท้องวันนั้นเอาให้เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวหยอดมัน
มันโดดปากวะ
เดี๋ยวหยอดนี่
ผู้ใหญ่เนาะ
สิบ่ใหญ่จะได้นี่ตั้งจะเหงาอยู่นี่เด้อยู่ไหนเด้ เด้
ไป
เด้
เอาอยากก็บ่เอา
เอาแล้วแหละ
งับเพียนเราสิหายหัวแล้วนะ บ่ได้เลย
เชื่อมรหัสเองนี่แหละ จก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 
โยโยโยอ๋อโยโยไปไปเอาอย่า เอาบ่ได้
อ่าช่วยหน่อย หน่อไม้ หน่อไม้
อ๋อตัวมันนั่งกินนะ
เขาก็ ก็จะไปเถากันฮะหรอเอาแต่หลุมไปแล้วตัวดังดินมันก็หายากนะ
เดี๋ยวตาตัว โอ้ย ตาย
เขาต้องเลาะขึ้นท่งเทิงพุ่นอยู่เลย
มันบ่มีอะไรอยู่ถึง
บ้า
เออโอ้ย
ไอ้ละแม่งยางศีล บ้านเขาเอิ้นแม่งยางศีลพี่น้อง ทางซุมเจ้าเอิ้นว่าจะได้แม่งอะไร นี่ มันคือแม่งยางศีล
ไปดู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 
อ่ะ
เออเออ อิหยังวะ เจอหลายแท้
เดี๋ยวได้ใช่ดึงก็ได้ตัวนี้ไม่ใช่เฮียเลย ลุมสุด ดึงหูมันขึ้น เออ
พูดได้นั่งอยู่ถึง
ไปนั่น
ทำไม
พี่พี่มาขึ้นนี่ก็ได้ ไปนั่นปะ
อูมามิ
มีการโยจัดการ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุยงานต่อไปอีก
อยู่ถึงหลอกขึ้นไปนี่สิมีที่เราอยู่ถึง
มาใหม่
เออเออโอ้ยเนาะ
มีแล้ว
ต่อเหี้ยหังต่อ
อีนี่ดิไปพูดแล้วนะก็ไป หังต่อเกือบ ไม่ใช่ โอ้หากว่ามึงหังต่ออีดี หังต่อพี่น้อง
เอาไทยด้วยไก่
นี่นี่อยู่ที่นี่ เกือบตายอ่าเถอะ ชิบหาย เกือบตาย
มาลงมาลงมาลงหมุนมา
บ้า นี่นี่พี่น้องได้ได้สีเสียงเขาไปให้เบิ่งเด้อ สีเสียงเขาให้เบิ่งเด้อก็คือระยะนี่ระยะเผาคนเลย เห็นไหมทุกคน นี่เป็นก้อนอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ทางต่อเลยนี่ เอามึงซับมาโหลดกันนะ
โอ้เหี้ย
เออซับมาโหลดด้วยกูนั่งเท้าอยู่นี่ แม่มันแตกอื่นๆเลยเมื่อกี้เนี่ย ทีนี้เขาก็มาตัดก่อนนะแบบ พอใส่ตรงยางเดี๋ยวปลายมันแหลมๆมันสี แทงถุงยาง เราต้องใส่ เขามาที่ใส่ที่ ไป อืมผ่าออกเป็นเบิด อืม ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้พอนอนเลย โอเคทุกคนนี่ก็ได้บักลายเลย ได้ลายเลยก็คือแบบเอาปอกออกอย่างดี ให้มันงามๆเมื่อนี้ก็จบภารกิจมาหาของกิน เอาละทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปละบ๊ายบาย ได้ลายแล้วไปเมื่อ ไปซอยกูไหนไปมึงขึ้นก่อน อ๋อ กูก็บอกขามตีกูจะงูยังมันสูงเออ กูว่ามีไหวใส่แต่หมวกเว้ย ไปละทุกคนบ๊ายบาย